สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ขอบคุณนะครับ เจ้าดำ เสียงเจ้าดำนะครับ บ่าวเฒ่าพาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับ เดินทางนะครับ มาหาปู่ 38 ท่านผู้ชมนะครับ มารับชมนะครับผม งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2566 นะครับ เดินทางมาฮอดมาถึงนะครับผม มาครบบนปู่ มาทั้ง 3 ตัวนะครับ มาทั้ง 0 มาทั้ง 9 มาทั้ง 7 นะครับ โค้งสุดท้ายปู่ก็ย้ำให้นะครับ วิ่งล่าง 9 กับ 5 นะครับผม กับมา 9 เด้อพี่น้องเด้อนะครับผม โอ้ มาครบบนปู่กับแม่นนะครับท่านผู้ชม เอา มาฮอดมาถึงแล้วครับ อาดำ ดำเอ้ย ไป ไป ย่าง ย่าง นำหน้า นำหน้าไปเร็ว ไป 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 ย่าง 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 เออ ย่าง ย่าง ไป ไป ย่างไป เออ ไป ไป เออ เร็ว เร็ว ไป ไป ย่าง ย่าง มา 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 ครับ เจ้าดำ ไป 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 ย่างไป โอ้ย เจ้าดำ ท่านผู้ชม เอา นะครับ มากราบนมัสการปู่นำกันท่านผู้ชมนะครับ รับชมนะครับ ปู่ 38 งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2566 นะครับผม การกราบนมัสการครับปู่
ค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับผม เอา มาครบบนแม่นปู่ <coughs> มาครบบน นี่ครับ มาครบบนนี่ครับท่านผู้ชม เอาเบิ่งของบ่าวเฒ่าที่เขียนของปู่ไปนะครับปู่
นี่บัด
อันนี้ของปู่นี่ครับ 038
นี่
967 นะครับ
โอ้ เสียดายเนาะค่ะปู่
เอาปู่ โค้งสุดท้ายปู่ก็ย้ำวิ่งล่างว่า 5 กับ 9 อยู่เด้อนะครับ ถ้าจับใส่นี่นะครับ
91 พอดีเลย
6 กับ 2 กับ 6 ทั้งหมด
ครับ ล่างบ่ครับปู่
เออ ล่าง
อันนี้ท่านผู้ชม มาครบปู่จะ เดี๋ยวให้เอฟซีเพิ่นเบิ่งมาครบบนครับ อันนี้ของงวดที่แล้ว พี่น้อง 038 967 097 พี่น้องถ้าจับนะครับ โอ้ ปู่กะเด่นตัวเดียว <coughs> 69 96 เด้อ ปู่ย้ำคัก 69 96 เนาะปู่เนาะ
โอ้โห ปู่ว่ามันเลขล่างมันยังมา
มา 9 อีกบ่ปู่
มา 9 นำอยู่ โอ้ย ปู่ว่าปู่เลยเอา 5 ยังพันบ่ถึง
อันนี้พอปู่มาครบบน
เออ นี่
อันคือได้เจ็ดตัวปู่บัดนี่
เจ็ดตัวปู่มาเจ็ดตัว งวด สองตัวนี่
งวดก่อนได้หกตัว
งวดที่แล้วหกตัวที่ปู่
เออ นี่เอาเจ็ด
ปู่ งวดที่แล้วปู่ให้ผมหกตัว
เออ หกตัว
งวดนี้มี 6 มี 7 มี 8 มี 9 มี 0 มี 2 มี 3 บ่ปู
เนี่ย ปูมัก 70 มันออกมันอยู่ 70 80 เพิ่น
ครับ งวดที่แล้วบ่มี 4 เด้
บ่มี 4 ปูมาใส่มา 4 มาใส่ ปูว่า
ครับ
4 มา 4 มานำบ่ว่า
ครับ
ปูมันเขียนมาใส่ 4
มาครบบน
นี่
6 7 8 9 0 2 3 เอฟซีถามมาหลายอยู่ครับผม
นั่นแหละ
งวดที่แล้วปูให้เด่น 6 กับ 7 นะปูเนาะ นี่ท่านผู้ชม
บ้านนี้ก็
วิ่งบนให้ 6 กับ 7 มา 7 อยู่ด้วยพี่น้อง
9 กับ 0 เรื่องหัวนี่เด้
ครับ
9 กับ 0 ปูมัก 0
9 กับ 0 0 มา 0 ไหนล่ะปู
70
70
70 80 นี่เท่านี้
จับให้จักคู่ปู
ปูเอา 70 กับ 80 เท่านั้น
70 กับ 80 เท่านั้น ครับผม ล่างดิปู
ล่างกัน
เดี๋ยวผมเขียนมาครบบนให้เอฟซีเพิ่นกันปูนะครับ เดี๋ยวเขียนให้ท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ คือได้เจ็ดตัวธรรมดางวดที่แล้วปู
เอาเจ็ดตัวมาเจ็ด
หกตัวกับแม่นได้ปู
หกตัวก็ถือคือเก่า
หกตัวกับมาทั้งสามตัวพุ่นน่ะ
ซุ่มหกตัวก็มี อันหกเจ็ดตัวก็มี
ใส่หกตัวอยู่ในชุดนี่บ่ปู
เออ อยู่ในชุดนี่แหละ มันชุดเดียวกัน
อยู่ ปูเขียนไว้อยู่นี่บ่
บ่ อยู่นี่
อยู่ในนี่บ่ปู
เออ นี่ เอานี่ละ
เอาเจ็ดตัวบ่ปู
เออ เจ็ดตัว
เอาปูว่าเอาเจ็ดตัวรถปูว่า
แต่ก็
ท่านผู้ชม
วิ่งเด้อ วิ่ง 9 กับ 0
ครับ
โอ้ 0 เด้อ แฮง
เอา 0 มาปูแฮง
นั่นแหละ ผมมัก 80 9 70 80
มาครบบนเนาะปูเนาะ
อันนี้
เดี๋ยวเด้อปูเด้อ ผมจดก่อนครับ 6 7 8
เลขล่างหม่อง 5 กับ 9
ไม่ อันนั้นมันเป็น
มาครบ
ปูจะเอา 5 หม่อง 5 กับ 9
มาครบบนนะครับผม
ปู 5
6 7 8 9 0
2 3
2 3 โอ้ หลายตัวที่ปูเนี่ย
นั่นแหละ เจ็ดตัวรถใช่
วิ่ง
ตัว
วิ่ง 9 กับ 0 เด้อ เอา 0
วิ่ง 9 กับ 0
วงตัวนี้นะ
ครับ วง 0 นี่บ่ปู จับ 0 ไหนปู
70 80
70 80
ปูมอง 5 มอง 5 กับ 9 นี่
ครับ
5 โอ้ กับ 9 หันมาปู
แม่นครับ
ปูตัวหันไป 2 กับ 6 2 กับ 6 หมด เอา 6 ค่ะ
2 กับ 6 ติปู
ล่างเอา 6
นี่ท่านผู้ชมนะครับ ปูเด่นที่ 9 กับ 0 นะครับ มาครบบน 90 จะบ่มานำกันบ่ปู
นี่ละนี่
ครับ
บัดมันบางตอมันปูเห็นเลย 26 อยู่นี่ ต่อมา
อันนี้คือ 5 กับ 9 งวดเมื่อกี้ 5 กับ 9
เออ บัด 26
นี่ที่ปูเน้นให้ผม 5 กับ 9
เออ นี่ 26 วิ่ง ตอนนี้แหละพี่นะ
ครับ
พี่จะแค่รอบนี่ นี่ 2 กับ 6 อยู่นี่บัด
ปูไปเขียนใส่ ปูไปอยู่ในเล่มนี่บ่มีบ่ปู
บ่แล้วปู <laughs> จะไปชุดแล้วปูท่านเอาไป
ท่านได้ไหมบ่ปู
2 กับ 6
2 กับ 6 ต่อจากนี้
เออ ต่อจากนี้
วิ่ง 2 กับ 6
เออ
โอ้
เอา 6
เด่น 6 บ่ปู
เด่น 6
ล่าง
ล่าง
ชุดล่างเนาะปู
เออ เอา 6 เลย มีแต่ 6 อย่างเดียวเลย
ครับ อันนี้บน
วิ่ง 6
ครับ
วิ่ง 6 รถใช่ตัวเดียว 6 เอา 6 ท้ายซ้ำ
วิ่งล่าง 2 กับ 6
2 กับ 6 เอา 6 ท้ายตัวเดียว
6 ได้ละปู
46 เอา 6 ท้ายตัวเดียว 46
46
46 16
ครับ
56
56
ไปเอาหลายหลายสิ่งเนี่ย ไม่ใช่เนี่ย
ครับปู
คือเลขบ่ติด 6 ท้ายบ่ถืกเลขเด้อ มีแต่ 6 ท้ายบัดปูเฮ็ด
ครับ
6 ท้ายล่างอย่างเดียว
วงที่ 6 เลยบ่ปู
แม่นน่ะ วงที่ 6 อย่างเดียวเลย
46 เลยบ่ปู
46
เน้น 46 ปู
46 56 เนี่ย
ครับ 46 56 เน้นสองตัวนะปูเนาะ
มีส่วน
คันบ่ติด 6 นี่บ่ถืก
บ่ 6 ท้ายได้ปูให้
6 ท้าย
ไผจะเอาหาใส่ก็หาใส่
6 หลักหน่วย
แม่น
โอ้ ครับปู ปูว่าถ้าบ่ติด 6 ล่างนี่บ่ถืกเด้อท่านผู้ชมเด้อ งวดที่แล้วนี่ งวดเก่า เอาเดี๋ยวจับ เดี๋ยวเขียน
ปู เขียนไปแล้ว เก้าเด้อ ปูมาเก้าบนเนาะ มันเป็นมีเก้านำหั่นปูเลยบ่จับ
ครับผม
<laughs> หากับเก้านะ
ครับ
5 กับ 9 น่ะ ปูไปจับเอาหา
ครับ
เก้าปูมักบนเนาะ มันเป็นมาถึงล่างนำ โอ้ย
เก้านี่ปูว่าเน้นบอกบ่าวเฒ่าอยู่ ปูว่า 96 69 เด้อ โค้งสุดท้ายเนี่ย เก้าเด้อ ครับผม เนาะครับ ถ้าจับได้นี่ก็ 96 97 ท่านผู้ชมเห็นบ่พี่น้อง มาครบบน อันนี้ผู้ใดรอมาครบบนปูกันนี่เด้อครับ 16 ธันวาคม 2566 มาครบบนปูนะครับผม ปูเพิ่นถูกปะนะครับผม เออปู
โอ้ย คนเจ็บ คนถืกหลายเด้อ โทรมาเอาหลาย
คนถูกหลายบ่ปู นำปูนะ
6 กับ 7 นี่แหละ เอาใส่เลย ใส่
หก ครับ
ปูให้เก้าแล้วก็เอา วิ่ง 6 กับ 9
แม่นนะครับ ปูว่า 6 นี่ ปูก็ย้ำบ่าวเฒ่า 6 กับ 7 ที่แรกนี่ ปูก็มาเด่นอีกตัวหนึ่งนี่ เห็นบ่ครับ ปูเด่นให้ 9 อีกตัวนี่ ท่านผู้ชมนี่ครับ ปูเด่นให้ 9 อีกตัว อันนี้เด่น 0 กับ 9 นะปูเนาะ เด่น 0 กับ 9 ท่านผู้ชมนี่ ปูเน้นที่ 0
กติแค่ดอก 2 0 0
ครับ 70 80 จะบ่ 90 บ่ปู
<laughs>
มานำกันบ่ปู่
มาอยู่ได้เลย มาอยู่ได้เลย
มาได้อยู่ได้บ่ปู่
มาดูก่อน
ครับผม
เดี๋ยวปู่ก็ยังเอามาไว้
ปู่มาผิดนะครับผม
ปู่มาไว้นั่นเด้
ครับ
9 กับ 0
หลักร้อย หลักร้อยคำนวณไปปู่งวดเนี่ย
หลักร้อยมัน ปู่มันมั่นใจหรอก
เอาไกลๆ ก่อนนะปู่เนาะ
ไกลๆ ก่อน
ถ้าไกลๆ ก่อนให้ปู่คำนวณก่อนพี่น้องนะครับผม แต่ชุดล่างนี่มั่นใจ 6 เลยบ่ปู่
แม่นเลย หก เลขบ่ติด 6 บ่ถืกเลขก็
บ่ติด 6 บ่ถูก 6 หลักหน่วย
หลักหน่วย
โอ้
มันหลายสูตร
ผมมักนำอยู่ เอ้า ปู่คือบ่ ผมมัก 16 พี้ติปู่
คือกันนะ ปู่เอาคือกัน
ผมมัก 16 พี้ติครับ นะครับ 16 ตรงพ่อศักดิ์พร้อมนี่นี่
ค่ะ
ตรงพ่อศักดิ์ ตรงปู่ ตรงปู่ 40 ปู่ 40 กับ 16 หรือ 61 61
นั่นแหละ ผู้ใดติดตัวนี้
61 เพราะว่าปู่ว่า
ผู้นั้นสิถืกโลดนะ
ครับ
ไผหาใส่ตุ้นตัว 6 นี่ ผู้นั้นสิถืกโลดเลย 6 นี่ปู่มั่นใจได้หลาย
ครับ
มันออกมานำกัน
ครับท่านผู้ชม วิ่งบนนะครับ ปู่เด่น 9 กับ 0 เด่นนะครับ คือ 0 นะครับท่านผู้ชม มาครบบน 6 7 8 9 0 2 3 อันนี้ครับ มาได้ 3 ตัว เห็นว่างวดที่แล้วนี่ครับ ปู่เด่นนี่เลย มี 9 มี 6 มี 7 บนครับท่านผู้ชม
นี่ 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 นี่
ครับผม
สูตรมัน นี่ นี่มันมา 91 ว่าหันเต็มๆ
ครับปู่
91
ครับ
สองตัวมา
สูตรนี้ที่เขามาปู่
เออ นี่เด้
สูตรนี้เขา 91
มา 91 ปู่ว่ามันติดบนปู่เลย
ครับ
<laughs> ปู่ว่ามันเก้าติดบนแล้วปู่เลยบ่จะเฮ็ด นี่งวดนี้นี่
งวดนี้
46 เต็มๆ โลดนี่
46 เต็มๆ
เออ นี่ นี่ เห็นบ่ 91
ครับปู่
91
ครับ
สองตัวมาตัว
46 เต็มๆ ปู่บอกงวดนี้ครับท่านผู้ชม เอากะล่าง วิ่งล่าง 2 กับ 6 นะปู่เนาะ ครับ 4 6 1 6 5 6 ท่านผู้ชม บนวิ่ง 9 กับ 0 เด่นที่ 0 7 0 8 0 นะครับ จะไม่ปู่ย้ำให้อีกที่หนึ่ง กราบขอบบุญขอบคุณปู่นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
ไผมักวิ่งมักนั่นก็ใส่ 6 โลดล่าง
ใส่ 6 ได้บ่ปู่
เพิ่นบ่ติด 6 บ่ถืกเลขเด้อปู่บอก
นะท่านผู้ชมปู่ย้ำครับ เอา สวัสดีครับ